And I say hey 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 I say hey what's go
สวัสดีครับผมก็ให้กับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy นะครับก็ในวันนี้นะครับน้องๆก็พี่จะมาสอนวิธีการทำ flamethrower นะครับด้วยสเปรย์ไฟแช็กแล้วก็หนังยางนะครับคุณผู้ชมครับเห็นป่ะโอเคนะครับน้องๆก็ถ้าอยากรู้อานุภาพว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ไปรับชมกันเลยครับ เป็นไงครับเท่ไหมครับก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูวิธีการทำกันก่อนเลยนะครับน้องๆโอเคไปดูกัน โอเคนะครับน้องๆก็ก่อนอื่นนะครับคลิปนี้พี่เตือนนะครับว่าน้องๆไม่ควรลอกเลียนแบบไปทำที่บ้านเองนะครับหรือว่าถ้าจะเล่นก็เล่นได้นะครับแต่ว่าต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่หรือว่ามีอุปกรณ์ที่ safe น้องๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับน้องก็คือให้เอาไฟแช็กนะครับมาติดตรงนี้ด้วยกาวร้อนนะครับแล้วก็ติดแนวตั้งแบบนี้นะครับน้องๆกลับหัวแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ โอเคนะครับน้องๆมันก็จะได้แบบนี้นะครับจากนั้นนะครับน้องๆให้เอาหนังยางนะครับมารัดตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับแล้วก็อ้อมมาตรงไฟแช็กนะครับอ้อมมาให้เอาหนังยางมาทาบไว้กับตรงปุ่มสีดำๆตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ flamethrower ของเรานะครับน้องๆโอเคนะครับทีนี้นะครับก็จุดไฟตรงนี้นะครับแต่ว่าจริงๆจะใช้ไฟแช็กอันเก่าเนี่ยไฟแช็กที่เราติดเนี่ยจุดก็ได้นะแต่ผมจะใช้นี้เพื่อความสะดวกนะครับ แบบนี้นะครับทีนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ flamethrower ของเรานะครับโอเคแล้วเราลองไปดูอานุภาพของมันกันนะครับโอเค นี่นะครับน้องๆก็เสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็เดี๋ยวพี่จะใช้ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับน้องๆก็เตรียมดูกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับน้องๆ เห็นไหมครับ สุดยอด ทีนี้นะครับเราจะมาลองกับขวดน้ำกันดูนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้นะครับ <laughs> ขวดน้ำมันอยู่ในสภาพนี้แล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะรอให้มันแห้งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับน้องๆโอเค และนี่ก็คือเศษซากของที่เราเผาตะกี้นี้นะครับน้องๆโอ้โหก็ดูดิครับสภาพนะครับโอ้โห เกรียมเลยนะครับน้องๆแล้วนี่ก็ดูเหมือนกับว่ามันละลายไปหลายส่วนเลยนะ ก็ <laughs> สภาพก็ดูไม่ได้นะครับน้องๆก็เป็นอนุภาคที่ค่อนข้างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับผมก็เป็นไงบ้างผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับการทดลองแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยเนาะก็เล่นอะไรอ่ะให้มันระวังนะครับน้องๆก็ อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะครับ สวัสดีครับ